ครับคุณคุณไม่ต้องกังวลนะ ผมน่ะจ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 ้างทนายมือดีพาคุณออกมาเองผมผมไม่ยอมให้เกิดอะไรขึ้นแน่คุณคุณต้องไม่รู้สึกผิดกับอะไรทั้งนั้นที่คุณทำลงไปมันถูกแล้วอเล็กพยายามขืนใจคุณแล้วคุณก็แค่ป้องกันตัวเองเท่านั้นเองคุณไม่เป็นไรแน่
ผู้ช่วยผบ.วสุนธราไม่สนใจหาความจริงหรอกวรุณ ไม่สนใจเลยสักนิด เธอแค่อยากพิสูจน์ว่าฉันเป็นคนฆ่าอเล็ก เพื่อที่เธอจะได้ลงโทษฉันได้ แม้แต่คุณก็ช่วยฉันไม่ได้หรอกวรุณ คุณนะ คุณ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 ไม่ต้องห่วงเรื่องฉันอีกต่อไปแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะ คุณ ลืมฉันไปเถอะ แล้วก้าวต่อไป เริ่มต้นชีวิตของตัวเองใหม่อีกครั้งนะ คุณเป็นคนดีมาก แล้วคุณจะ ได้เจอผู้หญิงที่ดี
เงียบซะ เงียบซะอย่าพูดแบบนั้นอีก สำหรับผมนะคุณคุณเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในโลกแล้ว ผมอยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณ ผมไม่ต้องการคนอื่น และผมรู้ ผมรู้ว่าคุณไม่ควรอยู่ในนี้ ผมจะพิสูจน์เองว่าคุณบริสุทธิ์ ผมจะพิสูจน์เองว่าที่คุณฆ่าอเล็กเพราะคุณปกป้องตัวเอง
พวกแกสองคนจะโกหกกันไปอีกนานไหม ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว เธอไม่ได้ฆ่าน้องชายฉันเพื่อที่จะปกป้องตัวเอง แต่เธอวางแผนฆาตกรรมเอาไว้แล้ว
ไม่ใช่นะมันมันเป็นเรื่องโกหก ที่ฉันพูดเนี่ยมันเป็นความจริงทั้งหมดนะ
ฉันมีผลการชันสูตรศพอยู่ในมือแล้ว น้องชายฉันไม่ได้ตายเพราะอาการบาดเจ็บแต่เป็นยาพิษ
ยาพิษเหรอ
ใช่ ยาพิษ
แต่ฉันจะไปวางยาเขาตอนไหนไม่มีเวลาเลย ฉัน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 อยู่ที่บ้านคนเดียว จู่ๆเขาก็โผล่มา บุกเข้ามาในบ้านและแล้วจากนั้นเขาก็พยายามจะขืนใจฉันและเพื่อปกป้องตัวเองปกป้องตัวฉัน ฉันฉันฉันก็เลยตีหัวเขาด้วยเชิงเทียน
หยุดสร้างเรื่องโกหกได้แล้ว ความจริงก็คือเธอนั่นแหละที่เป็นคนเรียกอาเล็กให้ไปหาที่บ้านหลังนั้นตอนเธออยู่คนเดียว แล้วหลังจากนั้นเธอก็ให้เขากินยาพิษ พอเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าตัวเองถูกหลอกให้กินยาพิษเขาก็พุ่งเข้าใส่เธอด้วยความโมโหและเธอก็ฟาดหัวเขาด้วยเชิงเทียนนั่น นั่นแหละความจริงและฉันจะต้องพิสูจน์ในศาลให้ได้
ไม่ไม่ไม่ใช่
เทวิกาฟังนะฟังผมนะ
มันมันไม่ใช่ความจริงเธอเธอโกหก
นี่ฟังผมก่อนสิมองที่ผมผมรู้ความจริงนะ แต่ว่าตอนนี้คุณหมดหวังไม่ได้ถ้าอเล็กตายหลังจากกินยาพิษ จะไม่มีใครมาทำร้ายคุณได้ คุณจะไม่ถูกลงโทษเพราะคุณไม่ได้วางยาเขา ใจเย็นนะ แล้ว คุณต้องตั้งสติ คืนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง คิดดีๆแล้วบอกผมมา งั้นก็แปลว่า คืนนั้นมีคนอื่นอยู่ในบ้านด้วย แล้วคนนั้น ก็เป็นคนส่งคลิปเราให้วสุนทรา แต่ไม่ต้องห่วงนะ ผมต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนทำ ต้องจับมันให้ได้ แล้วผมจะเปิดเผยความจริงเอง จนกว่าตอนนั้นดูแลตัวเองด้วยแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมอยู่กับคุณตรงนี้เสมอ
ฉันนึกว่าตัวเอง เป็นคนที่ทำให้อเล็กต้องตาย แต่คนอื่นต่างหากที่เป็นคนฆ่าเขา ใครกันนะ
ผมมั่นใจ ว่าคืนนั้นมีคนมาที่นี่แล้วก็วางยาอเล็ก แต่คนนอกเข้ามาได้ยากมาก หมายความว่า ต้องเป็นคนใดคนหนึ่งในครอบครัวแน่
แต่คืนนั้นทุกคนไปข้างนอกกันหมดเลยนะ
นั่นแหละที่ผมต้องรู้ ว่าใครย้อนกลับมาที่นี่
จะหาความจริงใช่ไหมเดี๋ยวฉันช่วยคุณเองวรุณ
ขอบคุณนะธานิ มีแค่คุณ ที่ผมสามารถไว้ใจได้ ช่วยบอกหน่อยนะครับ แล้วคุณทำอะไรต่อ
หลังจากนั้นฉันก็เข้าห้องตัวเองแล้วก็นอนหลับไป
แล้วคุณ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกมาจากห้องอีกเลยใช่ไหมครับ
มีปัญหาอะไร ทำไมถึงถามคำถามเดิมซ้ำไปซ้ำมาอยู่ได้ สงสัยฉันเหรอ คิดว่าฉัน ใส่ร้ายเทวิกาเหรอ นี่นายเป็นบ้าไปแล้วหรือไง ฮะ สิบแปดปี ฉันรอมาสิบแปดปีเพื่อให้ได้สมบัติฉันกลับคืนมา แล้วก่อนที่ฉันจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไมต้องทำให้เธอโดนจับด้วย ไม่ใช่เลย ฉันบอกให้ทุกคนหุบปากเอาไว้ รูดซิปปาก ห้ามให้ใครรู้เรื่องพวกนี้เด็ดขาด แต่เธอ ผู้ช่วยผอบอก พี่สาวของอาเล็กกลับฉลาดกว่าที่คิด เธอคนนั้นรู้ความจริงทุกๆอย่างแล้วก็จับตัวเทวิกาเข้าคุกไปแล้ว แล้วตอนนี้ฉันก็มืดแปดด้านไปหมดฉันจะเอาสมบัติของตัวเองมาได้ตอนไหนแล้วจะเอามาได้ยังไง ไอ้โง่เอ้ยเฮ้อ